บุญอ้น
สวนบุญอ้นค่ะ
ค่ะปลูกอะไรบ้างคะนี่
ปลูกเป็นสิเป็นกาแฟค่ะพื้นทั้งรวมนี่สิเป็นดอกกระเจียวค่ะ แต่ถ้ายืนอยู่นี่พื้นที่ทั้งรวมนี่เป็นกระเจียวค่ะ เป็นกาแฟ ที่เก็บผลผลิตแล้วค่ะ ปีนี้ ได้ขายแล้วค่ะ กิโลละ30 บาทขายเป็นกาแฟสดค่ะ
สายพันธุ์ยังคะ
สายพันธุ์โรบัสต้าค่ะ
โรบัสต้า กอละ30 บาทเราปลูกนานไหมคะถึงต้นได้เท่านี้
ปลูก3 ปีค่ะ เริ่มปลูกปี61ค่ะ
อ๋อ
3 ถึง 4 ปีนี่แหละค่ะ เพราะว่าเราปลูกช่วงปีใหม่ปลูกใส่หนาแล้งพอดีเลยค่ะ
แสดงว่าปีที่3บอกเราเริ่มเก็บเกี่ยว
แม่นค่ะ
กิโลละ30 บาท พาชมหน่อยค่ะพื้นที่ประมาณกี่ไร่นะคะนี่
พื้นที่2 ไร่ค่ะ
2 ไร่เนาะ พาเดินหน่อยค่ะ ด้านข้างนี้เป็นแนวกันชนเนาะ
แม่นค่ะด้านข้างนี่สิเป็นแนวกันชนค่ะ
แนวกันชน อัน กาแฟนี่เขาปลูกห่างกันจากต้นค่ะนี่ จากเมตรต้นหนึ่งนี่
ห่างกัน3 เมตรค่ะ
ขั้นต่ำคือ3 เมตรเนาะ
แม่นแต่ เฮาก็บ่ฮู้เพิ่นแนะนำว่าให้เฮาปลูก3 เมตรเฮาก็เลยปลูก3 เมตร3 คูณ 3นะคะแต่ตามจริงแล้วบัดมันใหญ่มามันถี่โพดอยู่ค่ะ มันถี่อยู่
ดูแลยากบ่
ก็บ่ค่อยเฮ็ดหยังค่ะบ่ค่อยได้ดูแลเพราะว่าเฮาดูแลพืชม่วนดอกกระเจียวแต่ ฝุ่นน้ำหมักหรือปุ๋ยหมักเฮาสิบ่ได้ใส่เลยต้นกาแฟนี่บ่ได้ใส่หยัง
ไม่ได้ใส่อะไรเลย
บ่ค่ะ
แต่ต้นสูงอยู่นะคะดูนะคะ ต้น
เฮาสิใส่เป็นคือเฮาปลูกบักเขือบางอย่างเฮาสิใส่อยู่แปะนำบักเขือนำบักพริกนะคะเฮาบ่ได้ใส่คือจั่งซี้เฮาก็ใส่นำดอกกระเจียวเฮาบ่ได้ใส่นำโคน
เนี่ยตัวดอกกระเจียวคือตัวนี้ใช่ไหมคะ
แม่นค่ะนี่
ตัวนี้นะคะมันยังไม่ขึ้นเนาะ
บ่ค่ะบ่ทันขึ้น
มันต้องรอไอ้เนี่ย
กำลังแตก
มันต้องรอฝนมาก่อน
ๆแม่น
หน้าฝนก่อนเนาะ
แม่นเห็นบ่บ่ทันขึ้น
อ๋อ
กำลัง นี่กำลังเป็นยอด
โอ้นี่หัวดอกกระเจียวนะคะทางนั้นคือจังเห็นบักพริกบักเขือนำ
แม่นค่ะเฮาสิบ่ได้ใส่ฝุ่นบ่เคยได้ใส่ฝุ่นว่าใส่ฝุ่นกาแฟจักเทื่อ มีแต่ใส่
เราปลู กในระบบเกษตรอินทรีย์
แม่นค่ะ
ปลูกในระบบเกษตรอินทรีย์เนาะ
นี่ก็สิเป็น บักพริก
อ๋อพริก
ตัวนี้สิเป็นบักเขือค่ะนี่บักเขือ
มีมะเขือ
เฮาสิใส่ฝุ่นแต่น้ำม้วนนี่ล่ะเฮาก็แล้วเลยตัวนี้ก็สิเป็นบักพริก
มะเขือนะคะแล้วก็พริก อันนี้ปลูกตามท้องร่อง
แม่นค่ะ
กาแฟ ไปเก็บพริกเขา
ตัวนี้เป็นบักพริก
อันนี้บักพริก เราดูแลบ่ได้แสดงว่าบ่ได้ดูแลยากเลยเนาะกาแฟเนาะ
บ่ค่ะ
ค่ะ เก็บเกี่ยวนี่ปีละเทื่อบ่
แม่นค่ะ
โอ้ สุดลูกหูลูกตานะคะ
เก็บเกี่ยวปีละเทื่อ
ออนซอนอยากปลูกคือกันกาแฟ เราไปเอาต้นพันธุ์มาแต่ไสคะนี่
ต้นพันธุ์มาแต่ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษเพิ่นขายต้นเท่าใด
ปีนั้นเพิ่นขายต้นละ35 บาท
อันนี้มันคือเป็นเหลืองๆเหี่ยวๆมันถูกแดดบ่
มันตั้งเป็นหนูว่า เพราะว่าเบิ่งมาแล้วหลายปี พอหน้าฝนมันก็สิเขียวจั่งซั้นขึ้นไปเบิด มอนี่มันก็สิโลนลงหั้นนะ มันหนูว่ามันเป็นธรรมชาติของมันมากกว่า
ไอ้
ถ้าว่าเหลืองสิตายก็บ่แม่นหั้นนะ
ก็บ่ตายเนาะอัตรารอดนี่เรามาปลูก100ต้นนี่มันรอดมันจักต้นตายจักต้นเนาะ
บ่ค่ะ ฮ้วย ต้นนี้น่ะปลูก400เหลือประมาณ300กว่าต้น
โอ้แสดงว่าก็มีต้นที่เพิ่นตายเพิ่นบ่รอดอยู่เนาะ
แม่น เพิ่นบ่รอดก็หลายต้นอยู่
ไปเราย่างไปทางโซนพู้น
เพราะว่าระบบน้ำเราบ่ได้แล่นดีนะตั้งแต่ที่แรก
เราให้น้ำคุมื้ออยู่บ่คะนี่
บ่ค่ะ
บ่ได้ให้คุมื้อเนาะให้จักมื้อต่อจั่งให้น้ำเพิ่นเทื่อหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งหรือ2 อาทิตย์ต่อเทื่อนี่แหล้วค่ะ
โอ้แสดงว่าบ่ได้แทบสิบ่ได้ดูแลหยังเลย
บ่
พื้นที่2 ไร่นี่บางหันขายได้เท่าใดขายได้จักกิโล
เพิ่นได้30 โลบ่หรือจักโลนี่ล่ะ เพราะว่าเราก็กำลังได้ขายปีแรก
เพิ่งได้ขายปีแรกแสดงว่ายังไม่ได้มีผลผลิตครบทุกต้นเนาะ
บ่ค่ะ
อันนี้โซลาร์เซลล์
แม่น นี่เราก็กำลังลงมั่งเดือนที่แล้วนี่ล่ะ
โซลาร์เซลล์นะคะเป็นระบบน้ำของแปลง
เพราะว่าแต่กี้ก็ตายญ้อนมันแห้งนี่ล่ะค่ะ บ่ เพราะว่าอันน้ำเราบ่พอ
ก็เลยมาแก้ไขตรงระบบน้ำนี่
แม่น ก็เลยมาแก้ไขระบบน้ำ
ค่ะ
ตั้งแต่มื้อเจาะแต่มื้อลงแผง
ก็มีคนถามอยู่ว่ามีอยู่บ่ผู้เฮ็ดไร่อินทรีย์ที่เป็นกาแฟอินทรีย์แถวนี้ว่าซั่น
เฮ็ดค่ะ ตั้งแต่
มีคนเฮ็ดหลายปานใดหรือมีแต่เราปลูกจั่งซี้
มีแต่เราปลูกผู้เดียวค่ะ ตั้งแต่มื้อ
เป็นจั่งใดคือมาเฮ็ดอันกาแฟอินทรีย์
ปลูก ตั้งแต่มื้อซื้อขี้ดินเลยล่ะค่ะ เอาดินมาถมแล้วก็ปลูกกาแฟเป็นอินทรีย์บ่เคยได้ใส่เคมีจักเทื่อ
มักกาแฟบ่จั่งปลูก
บ่มัก บ่มักกาแฟแต่อยากลอง มันท้าทายดีก็เลยว่ามันสิเป็นหน่วยบ่จั่งซี้นะ อยากรู้ว่ามัน
เสียดายเนาะมาอันเพิ่นเก็บผลมันไปก่อน
<laughs>
ค่ะเพิ่น
อยากรู้ว่ามันสิเป็นหน่วยอีหลีบ่ได้ยินแต่ผู้อื่นว่ามันบ่เป็นหน่วยจั่งซี้นะค่ะ
เพิ่นเก็บผลไปก่อนนะคะ อันออนซอนบักเขือ <laughs> ออนซอนบักเขือเพิ่นนะคะไปเฮาย่างเข้าห่มโอ้ยนึกว่าสิดูแลยากที่จริงก็
บ่ยากบ่ยากค่ะสำหรับกาแฟ
บ่ได้ดูแลยากเลยเนาะ โอ้ออนซอน
นี่บางเดือนกุมภานี่ย่างเข้ามานี่สิหอมกลุ่มทิพย์ได้เด้นี่
หอมดอกกาแฟ
แม่นนี่อันนี้มันสิเป็น
เฮาคือบ่เก็บไปเฮ็ดชาดอกกาแฟ
บ่
เฮ็ดได้เดะ
เฮ็ดได้อยู่แต่ก็ถามเขาเจ้าอยู่ว่าเฮ็ดแบบใดก็เก็บมาตากแห้งแล้วก็
อบ
เอาใส่น้ำร้อนกินเพิ่นก็ว่าแต่ก็บ่ได้ลอง
อบไว้ใช่แล้วก็ บรรจุภัณฑ์ทำดีๆน่ารักน่ารัก
ก็สิ <laughs> บ่มีความรู้เรื่องนี้นำ
ขาย เดี๋ยวค่อยต่อยอดไปสู่เรื่องของการ ไอ้เนี่ย การแปรรูปโอ้บักม่วงหยังหนอคือกินจนกิ่งโกงเนาะ
ตอนนี้เพิ่นว่าแก้วขมิ้นค่ะ
ไปเขาไปเบิ่งโอ้ยขอโทษนะเจ้าบักม่วงพอดีแล้ว
งาจนหักเด้งาหนึ่งนี่
นั่น เอา วันนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะนี่ เป็นโกงนะคะอ้าวพี่น้องเอ้ย นะคะ เมื่อกี้ล่ะ แต่บ่แม่นว่า
<coughs>
โอ้นะคะ
ระวังมุดเด้อ
<laughs>
ปีสอง
ปีที่สอง
ปีที่สองค่ะนี่
โอ้ย
ยอมรับเลย
อ่อนซ้อน ถ้ามันต้องแก่กว่านี้เนาะมันสิมันเนาะ
แม่นแก่กว่านี้ค่ะ
ตอนนี้ยังบ่ได้แก่แรง ไร่กาแฟไร่บุญอ้น บ้านไร่ใต้ แม่นบ่คะ
แม่นค่ะ
ตำบลไร่ใต้อำเภอ
แสดงว่าเพิ่นมีหลายแปลงเนาะ
พิบูลมังสาหาร
แล้วเพิ่นก็ปลูกหลายอย่างด้วยใช่ไหม
ทั้งผักทั้งนี่แหละ